ที่นี่คือเซียนโจลาเฟอร์ มันไม่สวยเหรอ <laughs> ความรอดที่ฉันเคยพบ เด็กผู้ชายที่ชอบทะเลาะวิวาท นักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในเซียนโจ สาวน้อย ท่องทะเลดาว และเพื่อนเก่าผู้ยอดหยิ่งและสูงส่งของฉัน แหลกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหลือเพียงความเสียใจไว้เบื้องหลัง ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ดันเฟิง ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร แต่ฉันไม่ได้ชื่อว่าดันเฟิง <laughs> นั่นไม่สำคัญ ไม่มีที่หนีให้แกวิ่งแล้ว ได้เลือกในสิ่งที่ไม่ดี ได้ทำบาปอันร้ายแรง ฉันจนทุกข์ทรมานชั่วนิรันดร์ รอวันที่จะได้ชำระล้างสักที ฟังฉัน ฉันไม่ได้อยากจะฆ่าคุณ คุณต้องการอะไรจากฉัน เพราะองค์กรสามารถพาไปถึงสวรรค์นั้นได้ เฮ้อ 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 เวลาช่างผ่านไปไวจริงๆ คุณน่ารักตอนคุณยังเด็ก <laughs> ที่นี่ไม่ได้เปลี่ยนไปสักหน่อย รีบออกจากที่นี่ ไม่ เป็นไรหรือเปล่า หนีไปกันเถอะ ด้วยพลังแห่งนี้ แบบนี้มาฆ่ากันตายชัดๆ
ทำยังไงดี
จะพ่อพลังให้แก่เจ้า แกคิดว่าการวิ่งจะทำให้แกพ้นโทษที่มีอยู่งั้นเหรอ นี่คือโชคชะตาที่แกต้องชดใช้ <laughs> เฮ้ย เซเวอร์วูฟถึงเวลาแล้ว ฉันจะไปหลังจากที่ได้เจ้านี่มานะ รอก่อนสิ ไม่น่ารักหรอ มันจะน่ารักตรงไหนแล้ว นายเนี่ยเฉียบคมนะ